สบายดีทุกคน สบายดีพี่ FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮาเอง หล้าน้อยสาวลาว นี่ มื้อนี้ก็สิพาพี่ FC มาเฮ็ดออมปลาหรือว่าหมกปลาซิวน้อยเนาะพี่ FC ก็คือได้ไปหาเมื่อวานนี่แหละ ตั้งแต่เมื่อวานนี่หั้นนะ ว่าสิหมกกินแล้ว สิหมกกินเมื่อวานนี้ แต่ว่าเกิดเรื่องก่อน ก็คือเรื่องที่พี่ FC ฮู้หั้นแหละ วุ่นวายกันแตกซ่านเนาะพี่ FC ก็คือแบบบ่ได้กล้าออกเฮือนมาเฮ็ดแนวกินกินเลยนี่ ปลาก็คือได้คั่วแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ บ่ทันได้เฮ็ดกินเทื่อ มาเฮ็ดกินมื้อนี้ <laughs> ค่อยออกมา ค่อยกล้ามาออกถ่ายคลิปพี่ FC เอ้ย เมื่อวานนี้ก็คือพอแต่ฮู้ข่าวก็พากันแตกตื่นเข้าในเฮือนเลย พากันเอาแนวกินเข้าไปกินอยู่ในเฮือน มื้อวานนี้ก็ได้ อยู่นำเฮือนนำกันหั้นสี่คนมื้อวานนี้ ก็สิมาเล่าให้พี่ FC ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย ว่าเป็นจั่งใด เกิดขึ้นได้แนวใด แล้วก็เฮ็ดออมปลาไปพร้อมเนาะพี่ FC มื้อนี้เฮาก็สิหมกใส่ผักนางตู่ ไปเก็บใหม่ๆ มาจากสวนเลย สำหรับปลาเฮาก็คือมีหลายชนิดแฮง นับเมื่อวานนี้หั้นนะ มีทั้ง 11 12 มีปลาซิว ปลาบู่ ปลาเพี้ย ปลาอิหยังกระทึกปนกัน ปลากัด ปลาดุก ปลาข่อ ปลาคับของ ปลากระเดิด มีเบิด 12 ชนิดเลย ปลาฮักกล้วย ปลาลดก็มี พอดีเป็น มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเป็นหมกปลารวมมิตร ก็คือจะเป็นปลาที่เฮาไปหาเมื่อวานอยู่ในบวกน้อยๆ หั้นแหละ บวกที่อันเกิดเรื่องอันเขาเจ้าอันจี้กัน ปุ้นกัน แต่ว่าเฮาหั้นบ่ได้เป็นหยังเนาะพี่ FC ก็คือปลอดภัยดี ตั้งแต่ตอนแรกเลย เฮาก็ลงไปปล่อยงัวหั้นแหละ ลงไปปล่อยงัวแล้วก็อันนั้น ไปเห็นอันปลาซิว ก็คิดอยากออมปลา หมกปลา เพราะว่าแม่เพิ่นก็อยากเด้ ก็พากันไปหาจนได้ แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาไจ้ปลาล้างปลาตามพี่ FC เห็นคลิปที่แล้วนี้ ล้างจนใกล้สิแล้วละ แล้วมีคนอยู่ลุ่ม มีพ่อลุงผู้หนึ่งเพิ่นอยู่ลุ่มพี่ FC เพิ่นนั่นบุกเฮือนอยู่ลุ่มพู้นแหละ ซื้อดินแม่ตู้เฮา แต่กี้เป็นดินของแม่ตู้เฮาละ เพิ่นนั่นแม่ตู้ขายละ เขาเจ้ามาซื้อไปเฮ็ดแบบดินจัดสรรเนาะพี่ FC แล้วก็ลาวก็มาซื้อปลูก แล้วก็อยู่หั้น แล้วก็รู้จักกันโดนเติบแล้วก็สนิทกัน เพิ่นก็ขึ้นมาหาพ่อตลอด ขึ้นมาบอกว่าอัน มีโจรหั้นนะ มาปุ้นของผู้หนึ่ง ปุ้นอัน ແບບຜູ້ນັ້ນຫັ້ນ ເຈົ້າຂອງລົດທີ່ຖືກປຸ້ນໄປຫັ້ນນະ ເປັນຄົນມາກໍ່ສ້າງ FC ມາເຮັດວຽກກໍ່ສ້າງຢູ່ ປຸກເຮືອນດິນຈັດສັນຫັ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າຕອນນັ້ນຫັ້ນເປັນເวลา 12 ໂມງ ຫຼືວ່າ 1 ໂມງຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນນອນພັກສວຍ ນອນກິນເຂົ້າແລ້ວເພິ່ນກະພັກ ຕາມທີ່ເພິ່ນເລົ່າຫັ້ນນະ. ກິນເຂົ້າສວຍ ນອນຢູ່ຜູ້ດຽວ ນອນແຖວນັ້ນກໍຄືບໍ່ທັນໄດ້ມີເຮືອນຄົນຫຼາຍດອກ ເປັນປ່າສ່ວນຫຼາຍ ແຕ່ກໍແປນແດ່ແລ້ວ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດເປັນດິນຈັດສັນເດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ມີເຮືອນຄົນ ອ້າຍ ເພິ່ນຢ່າເຫົ່າແມ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້มีเฮือนคนหั้นน่ะอยู่หลายปานใด หาก็เริ่มก่อสร้างเริ่มปลูก เพิ่นนอนพักกินข้าวสวยอยู่ละ คนร้ายหั้นนะ คนร้ายแม่นย่างมาลายเต็มโตเลย ตามที่เพิ่นเล่าหั้นนะ ลายเต็มโตเลย จ่อยๆ สูงๆ แล้วอันนั้น ย่างมาเอาปืนขึ้นมา มาจี้ผู้ลาวนอนอยู่หั้นนะ จี้ว่าเอากระแจรถมากับโทรศัพท์มาให้ข้อย แบบเอาปืนแบบมาจี้เลยนะ ลาวก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ ลาวก็ย้านคือกัน โตหมา PFC มาฮ้อง อันกัดกันอยู่นี่ บ่ฮู้ว่าเล่าไปได้ยินบ่ เบิ่ง ไล่น้องออกก่อนเด้อ PFC มาเล่าต่อก็คือเมื่อกี้นี้โตหมาโตเป็ดโตไก่วนแฮง เล่าฮอดตอนนั้นเพิ่นจี้เนาะ โจรหั้นนะ เอาปืนขึ้นมาจี้บอกให้อันเจ้าของรถหั้นเอากระแจรถให้ข้อยกับโทรศัพท์ ลาวก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว เพราะว่าจี้เด้ จี้แล้วเด้ มีปืนแล้วเด้ คันแม่นเฮาก็สิได้ยอมเอาให้หั้นแหละ เพราะว่าอยู่โตผู้เดียวอีก โทรศัพท์ก็ได้เอาให้อีหยังให้เพิ่นเรียบร้อย หลังจากที่ลาวเอาให้เนาะ ให้โจรแล้ว โจรก็ขับรถหนีเลย รถหั้นจะเป็นรถ CBR นะ PFC โอ้ คันเสียไปนี่ก็ถือว่าเสียใจอยู่ รถหั้นจะเป็นรถ CBR หลังจากที่โจรขับไปแล้ว ได้ทั้งโทรศัพท์ ได้ทั้งรถไปเลย ก็คือเพิ่นก็แล่นขึ้นมาบอกพ่อลุงที่มาบอกเฮานะ เพราะว่าเฮือนอยู่ใกล้ๆ กัน ดินจัดสรร แล่นไปบอกว่าโจรจี้อิหยังหั้นแหละ ก็พากันนำ ก็พากันนำ ได้ค้อนได้หยังนำ นำมาหั้นคือสิแม่นเจอแหละตอนนั้นหั้น พ่อลุงนั้นก็ย้านคือกัน <laughs> เพราะว่าโจรหั้นมีปืน ก็พากันบ่กล้า ก็ได้ฝาให้โจรหนี ขึ้นมา ลาวมาบอกเฮา หลังจากที่เขาเจ้าลักรถไปก็ขึ้นมา พอดีถืกตอนที่ถ่ายคลิปอยู่แหละตอนนั้นนะ ก็คือจะได้ยิน PFC ก็น่าจะได้ยินเบิดตามที่พ่อลุงนั้นเพิ่นเล่าเนาะ ว่าโจรมาจี้มาหยังหั้นแหละ เล่าตอนถึงตอนเราถ่ายคลิปกำลังเลือกปลาอยู่ เรากับแม่ก็พากันตกใจ เพราะว่าบ่อนที่เพิ่นจี้กันหั้นนะก็คือบ่ได้ไกลกันเลยกับบ่อนที่เราหาปลาอยู่หั้น แต่ว่ายังดีที่ว่าบ่อนที่เราหาปลาอยู่หั้นนะเป็นรั้ว แล้วก็อ้อมเราอยู่ในรั้ว โจรเพิ่นน่าจะบ่สามารถเข้ามาได้ เพราะว่าจะเป็นรั้วเดะ คันเพิ่นขับรถมานี่ก็คือสิเข้าบ่ได้เลย แต่ว่าคันสิปีนนี่ปีนเข้ามาได้ แต่ว่าเพิ่นคารถลักรถมาอยู่ ก็ยังว่าโชคดี รั้วหั้นก็คือหากะอ้อมหว่างปีนี้แหละ อ๋อ ปีกายนี้ 2024 เนาะ FC หว่างประมาณเดือน 11 นี่แหละ คันสมมุติบ่ได้อ้อมหั้นนะ โจรสามารถขี่เข้ามาหลบหนีอยู่หั้นได้ ก็คือป๊าเกือบถือว่าโชคดีที่ว่าเราอยู่ในรั้วเนาะ FC แต่ว่าหากบ่ได้ไกลกันเลย คันย่างไปนี่ประมาณ 10 นาทีก็ฮอด <laughs> ย่างไปหากันหั้นนะ และ FC หลังจากที่เรารู้ก็พากันตกใจ ตกใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือรู้ว่าคนร้ายหั้นนะหรือว่าโจรหั้นนะมีปืน FC ก็พากันตกใจ แต่ก็ยังพากันบ่ทันได้อันนั้นปานใดตอนนั้นหั้นนะ บ่ทันได้เข้าในเรือนเทื่อ ยังบ่ได้ทัน เรากับแม่ก็คือยังล้างปลาล้างหยังล้างตนล้างโตอยู่ เพราะว่าขี้ตมก็ยังเต็มหั้นนะ บ่ทันได้พากันเข้าในเรือนเทื่อ แล้วก็บ่ได้คิดว่าโจรหั้นสิกลับมา แบบคิดว่าไปไกลแล้วว่าซั้นซะ หมายถึงเพราะว่าเพิ่นลักหนีเดะ เพิ่นได้รถ เพิ่นหนีคนดีกะ เพราะว่าเพิ่นก็หนีเดะ หนีคนเจ้าของรถหั้นนะ คิดว่าแม่นสิบ่โง่กลับมาบ่ เพราะว่าคันโง่กลับมาก็ย้านถูกจับหั้นนะ ก็พากันล้างตนล้างโตอิหยัง เราหั้นพอดีย่างสิมาล้างเกิบโบก เพราะว่าใส่เกิบโบกไปงมปลาเดะ ล้างเกิบโบกอยู่ก๊อกน้ำ พอดีพ่อเพิ่นโทรมา พ่อเพิ่นก็รู้ข่าวเนาะ เพราะว่าเพิ่นโทรไปแจ้ง พ่อเราก็คืออยู่ในคณะบ้าน แล้วเพิ่นไปรวมพรรคบ่หรือรวมหยังบ่จื่อไปอยู่ แล้วโทรมาบอกลูกนี่แหละ โทรมาบอกเราก็คือ บอกว่ามีสติเด้อ ตอนนี้ก็คือ การโจรหั้นนะมาปล้นมาจี้อยู่ กำลังปล้นจี้เอารถอยู่ร้านขายเครื่องใกล้ๆนี่ FC ก็คือจะเป็นบ่อนที่เราไปขายบักถั่วมื้อนั้นนะ เอ้าก็พากันตกใจ เพราะว่าอยู่ใกล้แรงตอนนั้นนะ ใกล้ก่อนบ่อนนั้นอีก ก็คือพากันแล่นเข้าในเรือนเบิดเลย เราก็คือทั้งขี้ตม แบบใครแต่ว่าได้ถอดเสื้อแขนยาวโสงแขนยาวยังแต่โสงขาสั้นใส่ขาสั้นหั้นนะ แต่ก็ยังมีขี้ตมติดอยู่ ก็เข้าในเรือน เอื้อยไผ่กับอามี่หั้นก็คืออยู่ในเรือนแล้ว เรากับแม่อยู่ในนอกก็เอื้อยไผ่ก็เอิ้นเข้าในเรือนเข้าในเรือนก็แล่นเข้า FC พากันเข้าในเรือน โจรหั้นนะ FC หลังจากที่เพิ่น ປຸ້ນເອົາອັນ CBR ໄດ້ມາແຕ່ລຸ່ມຫັ້ນນະ ຂຶ້ນໄປເທິງຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຄິດແນວໃດ ໄປອັນຈີ້ເດັກນ້ອຍຕໍ່ ກໍຄືຈະເປັນເດັກນ້ອຍນັກຮຽນ ເປັນຕາອີ່ຕົນໃດ໋ ກຳລັງຊິໄປໂຮງຮຽນ ແລ້ວເພິ່ນຈອດຊິຊື້ແນວກິນ ຊື້ເຄື່ອງອີ່ຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ໄປປຸ້ນເອົາຈີ້ ໄປຈີ້ເອົາລົດຄັນໃໝ່ຕໍ່ ກໍຄື CBR ຫັ້ນຈະຈອດໄວ້. ເຮົາຄາດການວ່າໜ້າຈະແມ່ນຄັນນັ້ນ ນ້ຳມັນມັນໃກ້ຊິເບິດ ເພິ່ນຊິໄປໄກບໍ່ໄດ້ ໄປຈີ້ເອົາອັນລົດເວບ 100 FC ຂອງເດັກນ້ອຍທີ່ກຳລັງຈະໄປໂຮງຮຽນ ກໍຄືເດັກນ້ອຍສອງຄົນເອົາປືນຫັ້ນນະ ໄປເຄາະໜ້າຜາກເລີຍ ແບບບໍ່ເອົາກະແຈລົດມາ ເດັກນ້ອຍກໍໄຫ້ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານເດ້ ເຂົາເຈົ້າມີປືນ. ເດັກນ້ອຍກໍໄດ້ເອົາກະແຈໃຫ້ ກໍຄືຕອນນີ້ຫັ້ນລົດກໍຄືໄປເສຍໄປລະຂອງເດັກນ້ອຍ ແຕ່ວ່າ CBR ຫັ້ນໄດ້ຄືນເຈົ້າຂອງ CBR ເພາະວ່າໂຈນເອົາໄປຈອດໄວ້ ແລ້ວໄປເອົາຂອງເດັກນ້ອຍຕໍ່. ແລ້ວແມ່ຊີເລື່ອງມື້ວານນີ້ກໍໄດ້ ພາກັນຢ້ານ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອອກເຮືອນ ຈົນວ່າໄດ້ມາເຮັດໝົກປາກິນມື້ໃໝ່ ຕັ້ງແຕ່ຫາມື້ວານນີ້ພຸ້ນນະ ຫາແຕ່ມື້ວານນີ້ວ່າຊິເຮັດກິນຕອນແລງ. ພໍດີເລົ່າໄປກະ ອັນນີ້ກໍພໍດີແລ້ວ. ເລື່ອງອັນຈີ້ເລື່ອງຫຍັງນີ້ນະ ແຖວບ້ານເຮົານີ້ກໍຄືຕັ້ງແຕ່ເຮົາເກີດມາ ຕັ້ງແຕ່ຈື່ຄວາມໄດ້ຈຳຄວາມໄດ້ນະ ບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍມີທີ່ຈະແບບວ່າໂຈນມີປືນມາຈີ້ເອົາລົດເອົາຫຍັງຊີ້ນະ ບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍມີແຖວນີ້ຫັ້ນນະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ວ່າມາລັກເປັດລັກໄກ່ ລັກອັນສາຍໄຟ ຄືເຮົາອັນຖ່າຍ FC ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເອົາແບບປືນມາຈີ້ແລ້ວແບບໃກ້ໂຕເຮົາອີກຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນໄດ້ມີ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກຢ້ານເລີຍ ເປັນຕາຢ້ານ. ແມ່ຍັງເປັນຫ່ວງເຮົາຢູ່ ບັດແມ່ເຂົ້າໄປອັນໃນບ້ານນີ້ນະ. ມາ FC ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ. ນີ້ກິນແບບງ່າຍໆເລີຍນະ ຕັກຫູມາແລ້ວກະຕັກໝົກປາ ລວດແບບນີ້ເລີຍ. <laughs> ຈານລະ 10 ບາດ ມີປາປະມານຫ້າຫົກໂຕ ແຕ່ວ່າປາຊິວນີ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້. ນີ້ໄດ້ປາຊ່ອນໂຕໜຶ່ງ ປາລົດໂຕໜຶ່ງ ນີ້ກໍຈະເປັນປາຊ່ອນຄືກັນ ຫົວຫາຍ. ເຮັດແບບນີ້ເລີຍ ມີປາ. ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ FC ແມ່ເພິ່ນກໍກິນໄປແລ້ວ. ເຮັດແບບນີ້ແຫຼະ ຕັກເຂົ້າເຈົ້າ ແລ້ວກະເອົາອັນໝົກປາຫົວ ແລ້ວກະຍ່າງເລາະເລີຍ. ກິນໄປນຳ ເຮັດວຽກໄປນຳ. ຕົວງົວມາຄ່ຳຂະໜາດມື້ນີ້ 6 ໂມງ 6 ໂມງ 16 ນາທີຫາກະມາ ກຳລັງຈະໄປນຳແລ້ວ.
พ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดประตูแล้วกำลังสิไปนำว่างัวบ่ทันมาหั้นนะ เมื่อกี้นี่ก็คือไปจับประตูช่วยพ่อเพราะว่าพ่อเพิ่นจอด ประตูหั้นเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าตอนที่เพิ่นจอดหั้นน่ะบ่รู้ว่าแม่นหยังเพราะว่าเราจะเฮ็ดเป็นประตูแบบยู้ซี้นะยู้แล้วเลื่อนมีลูกคิงหั้นนะ PFC มีตีนหั้นนะ แล้วเฮ็ดอันนั้นมัน บ่รู้สิว่าเว้ย เฮ็ดบ่อนไหลอะนะ <laughs> เอาไว้มื้อหน้าเราอัปเดตให้ PFC เบิ่ง พ่อเพิ่นกำลังขุดสิเอาประตูใส่ ญาดเวลาเฮ็ด มาแต่เวียก4 โมงเพิ่นก็มาเฮ็ดมาจอดมาตัดเหล็กตัดหยัง ประตูก็คือแล้วแล้ว ยังแต่ใส่บ่อนอัน ขุดบ่อนเอาลิงใส่ ก็ได้ยามแรกๆนะ ย้านก้างคาคอ ปลาซิวแม่นบ่ได้ใจได้หยำเลย แซ่บ คันตัวน้อยกว่านี้หั้นสิแซ่บเพราะว่าบ่ได้หยำหลาย อันนี้ยังว่ากะย้านก้างคาคออยู่ สูตรที่เราเฮ็ดกินสูตรนะหั้น เป็นปลาน้อยที่เพิ่นเอามาให้หั้นนะ ตัวน้อยๆมีใจล่างๆดี มีแต่ใจแล้วบ่ได้บีบขี้ล้างดีๆแล้วก็หมกเลยแซ่บๆ กินแล้วก็บ่ได้ระแวงอีกว่าก้างคาคอหั้นนะ ว้าว เนื้อปลาช่อน ปลาช่อนน้อย กินปลาธรรมชาตินี่ต้องแซ่บเด้อ แซ่บกว่าปลาเลี้ยง แล้วก็หายากอีกเด้ ส่วนสิได้มาบ่แม่นเรื่องง่ายป๊า ค่ำมาแล้วเจ็บแอว PFC หลังจากที่ไปหิ้วน้ำ คันสิสาหั้นนะคือสิบ่เมื่อยปานใดดอกคันสาได้นะ เพราะว่าบวกปลาเพิ่นเป็นอัน ชันๆนะ PFC คันสาขึ้นนั่นก็บ่ถึงเดะมันชันหลาย คันสาไว้แถวนั้นน้ำก็คือไหล ต้องได้หิ้วไปตักแล้วก็หิ้วขึ้นมาถอกอยู่เทิงทุ่งนาพี้ <laughs> ค่ำมาแล้วเจ็บแอวเพราะว่าหิ้วคนเดียว ประมาณเกือบฮอด20 คูได้ ก็สิแห้งได้งม แฮ่งมารู้ข่าวว่าโจรจี้กันอยู่ใกล้ๆหั้นโอ้ยแฮ่งพากันลอยตื่ม เมื่อยตั้งแต่ตอนนั้น หาปลาแล้วนะ มานั่งใจปลาก็คือหน้าตาแบบเบิดสภาพละ หน้าเศร้าแล้วเพราะว่าเมื่อยเด้ สีหน้าก็เปลี่ยนแล้วนะ พากันเมื่อยตั้งแต่ตอนนั้นงมปลาอยู่พู้นละ แล้วก็หิ้วเครื่องหิ้วปลา เครื่องคาขี้ตมย่างลากขึ้นมา มารู้ข่าวว่าอั่นโจร จี้กันอยู่ใกล้ๆหั้นปล้นกันอยู่ใกล้ๆหั้นโอ้ยแฮ่งเมื่อยตื่ม FC แม่จนสั่นเลยแม่เรา พากันไปลี้โดนเติบ คิดอยากข้าวบัดนี้1 โมงปลาย เรากับเอื้อยไผ่ก็เลยตัดสินใจออกมาช่วยกัน เอื้อยไผ่เอาแนวกินเราเอาข้าว จับผ้าพร้อมออกมาแล่น เอาแนวกินแล้วแล่นเข้าในเรือน เรือนครัวนี่จะอยู่นอก บ่ได้อยู่ติดกับเรือนตัวใหญ่ แต่กี้เรือนครัวนี่ก็อยู่ในพู้นแหละเฮ็ดอยู่ใน เพราะว่าเห็นจะมีเคาน์เตอร์อยู่ในหั้นล่ะก็บ่อนล้างถ้วยพร้อม แต่ว่า แบบว่ามันควนเนาะ FC เฮ็ดแนวกินแล้วควนเพราะว่าเราบ่ได้ใช้เตาแก๊สเดะ ควนดังฟืนดังถ่านควนควน ก็เลยตัดสินใจพากันมาเฮ็ดอยู่นอกไปแหละเรือนครัวก็ดาย สะดวกสบาย แต่ว่าบ่สบายอั่น ยามมีเรื่องนี่แหละ <laughs> ได้ออกมาแล่นเอาแนวกินอยู่นอก มันไผมาน้อ มีคนมา เนื้อปลาข่อธรรมชาตินี่แซ่บ FC แซ่บกว่าตัวปลาเลี้ยง เพิ่นจะเป็นแบบแน่นๆ แต่ว่าคันอั่นปลาเลี้ยงที่แม่เพิ่นซื้อมาตอนนั้นโลละแสนหั้นนะ เป็นแหลวๆ มีคนมาหาพ่อ ຕອນນີ້ກໍຄືເຮົາກິນຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນ ອີ່ມ ເບິດເຂົ້າໄປຈານໜຶ່ງ ກໍຄືແຊບນະທຸກຄົນ ໝົກປາທຳມະຊາດ ຫາຍາກແທ້ໆເລີຍເດ້ນີ້ ຫາດ້ວຍຄວາມສ່ຽງ <laughs> ພ້ອມ ສຳລັບມື້ວານນີ້ນະ ສ່ວນຊິໄດ້ມາກໍຄືຫາມາດ້ວຍຄວາມສ່ຽງ ໃກ້ຈຸດເກີດເຫດຂະໜາດເລີຍ ຄິດມາຍັງ ໂອ້ຍ ແບບ ຄັນເພິ່ນບໍ່ມີປືນຫັ້ນນະ ຍັງວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານຂະໜາດນັ້ນເດ້ ແລ່ນໜີອີ່ຫຍັງກໍທັນນະ ຄັນສົມມຸດວ່າເຮົາສູ້ກໍໜ້າຈະໄດ້ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ຄັນສົມມຸດວ່າເພິ່ນມາຈັບເປັນຕົວປະກັນ ອັນນີ້ແບບມີປືນຫັ້ນນະ PFC ເອີຍ ແຮງກ່ອນສຸດທີ່ອັນໂຈນຫັ້ນແລ່ນລັດຜ່າເຂົ້າມາໃນເຮືອນອີກ. ຊ່ວງນີ້ຫັ້ນມີແຕ່ເລື່ອງໂຈນ PFC ມີແຕ່ເລື່ອງຄົນຂີ້ລັກ ໃກ້ໂຕຂະໜາດ ເພາະວ່າແຖວນີ້ກໍຈະເປັນປ່າເດ້. ນັ້ນແຫຼະ PFC ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ແລ້ວ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມຈົນຈົບຄລິບ ແລະ ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.